ทำอะไรกันน่ะ
เต้นไงออกกำลังกาย
ผมกำลังจะแบบว่ามาวัดหาสัดส่วนในร้านเราเนี่ย
อ๋อทำไมครับ
ลองดูนะเพราะรู้สึกว่ามันผิดสัดส่วนกันอยู่บ้าง
อ๋อมันผิดอย่างเครื่องนี้มันก็เล็กไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ผมก็อ้วนไป <laughs> ผมก็เลยต้องแบบ
อ๋อไปออกกำลังกาย
ใช่ใช่เปิดร้านเดี๋ยวเขารู้ว่าร้านเราผิดสัดส่วน
ใช่ครับเปิดร้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณพี่เบิร์ดครับ
ผมคุยครับ
กับรายการ Art Cafe ครับ
อาร์ตคาเฟ่
คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะสนุกๆให้น้องๆทุกคนเลยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้จะเกี่ยวกับขนาดและสัดส่วนอะไรบ้าง
ครับ ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
วันนี้พี่พลจะมาสอนน้องๆอย่างนี้ครับ อ่า อะไรนะอ่าใช่แล้วครับ ก็คือสอนปั้นของจำลองจิ๋วนั่นเอง แต่จะเป็นอะไร พี่พลว่าน้องๆต้องชอบแน่นอนครับ
ที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เจอแต่ไม้ไผ่โน่นก็ไม้ไผ่ นี่ก็ไม้ไผ่ นั่นก็ไม้ไผ่ ก็เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาเป็นแหล่งผลิตสินค้าจากไม้ไผ่อันดับต้นๆของภาคอีสานเลยแหละครับ
ผมว่าพื้นที่นี้สามารถเต้นแอโรบิกได้นะเนี่ยในเมืองโตเกียวที่ราคาแพงผมว่าตรงนี้เขาใช้พื้นที่จับจ่ายใช้สอยได้ดีพอสมควรซึ่งเมื่อเทียบกับราคาแล้วค่อนข้างถูก
โอ้โห จริงด้วยเกี่ยวกับขนาดและสัดส่วน
เกี่ยว ขนาด ใช่ครับก็คือเป็นเป็นสิ่งพื้นฐานเลยเนาะของศิลปะก็คือการออกแบบขนาดและสัดส่วนเหมือนเราจะวาดรูปเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยเราตัวละครหลักในภาพหรือจุดเด่นในภาพเราอยากให้มันขนาดเป็นแบบไหนสัดส่วนแบบไหนอยู่ในภาพอะไรอย่างเงี้ยบางอย่าง
ใช่
สัดส่วนผิดแต่ก็ดูน่าสนใจ
อืม
บางอย่างสัดส่วนผิดใช้ไม่ได้หรือว่าบางอย่างสัดส่วนถูกแต่ก็ดูกลายเป็นจืดไป
ใช่ มันมีทั้งเราเรียนรู้ให้มันรู้ว่าสัดส่วนเป็นยังไง แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในแบบที่
ใช่ น่า
จะถูกหรือผิดอ่า
ใช่
แล้วให้มันเหมาะสมกับตัวงาน
ครับผม
ใช่ อย่างเมนูแรกของเราครับ เมนูแรกไปดูการทำอะไรจิ๋วๆ
อ่า
อ่า มันจะปั้นออกมาเป็นรูปยังไง ไปดูน้องพลกับรายการสอนศิลป์ครับ
อืม
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
สวัสดีครับ วันนี้พี่พลพาน้องมาเที่ยวที่นี่เลยครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ที่นี่นะครับมีประวัติศาสตร์ของไทยเยอะมากมายเลยครับ จะมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่พี่พลชอบมากเลยนะครับ และที่พี่พลสังเกตแล้วชอบที่สุดเลยก็คือนี่ครับ เสื่อ เป็นเสื่อที่สานออกมาได้แบบเหมือนของจริงมาก แสดงว่าขนาดและสัดส่วนนะครับมีความสำคัญมากในการทำของจำลองจิ๋วแบบนี้ วันนี้พี่พลจะมาสอนน้องๆอีกครับ อ่าอะไรนะ อ่าใช่แล้วครับก็คือสอนปั้นของจำลองจิ๋วนั่นเองแต่จะเป็นอะไรพี่พลว่าน้องๆต้องชอบแน่นอนครับ อะไรนะไปดูเลยดีกว่าไป วันนี้ครับพี่พลจะมาสอนปั้นอาหารกันแล้วก็มั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยว่าน้องๆต้องชอบกินเหมือนพี่พลแน่นอนนั่นก็คือหมากระทุ หมูกระทะถูกแล้วครับหมูกระทะนั่นเองนี่นะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือดินไทย ถ้าน้องๆนึกถึงหมูกระทะเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงกระทะกันเลยใช่ไหม ถ้าไม่มีกระทะก็กินไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นพี่พลจะปั้นกระทะกันเลยครับนี่พอเริ่มเป็นวงกลมนะครับ เราก็จะปั้นขอบ น้องๆเคยเห็นขอบใช่ไหมครับที่เขาทำเพื่อไม่ให้น้ำซุปเนี่ยหกออกมา ค่อยๆเริ่มปั้นขอบขึ้นมาแบบนี้ นี่วางบนโต๊ะน้องๆก็จะเห็นภาพมากขึ้น นี่เลยอีกส่วนหนึ่งครับเริ่มจากวงกลมก่อนเหมือนเดิมพี่พลจะปั้นให้เป็น ครึ่งวงกลมวางลงไปตรงกลางตรงนี้นะครับก็คือที่เราไว้ปิ้งเนื้อสัตว์นั่นเองอีกส่วนสำคัญครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือที่จับของเตานั่นเอง ถ้าเราขาดไปนี่ยกไม่ถูกเลยนะครับ ดินไทยนะครับน้องๆต้องจับให้เนื้อดินเนี่ยเข้ากันนิดนึงนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราจะเพิ่มรายละเอียดนิดนึงน้องๆเคยเห็นใช่ไหมครับว่าตรงเตาเนี่ยจะมีร่องนี่นะครับพี่พลจะใช้อุปกรณ์นะครับในการเซาะร่องลงไป ปั้นเสร็จแล้วครับแล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ทาสี แล้วเราจะมาปั้นส่วนต่อไปกันต่อมาครับเราจะมาปั้นเนื้อสัตว์กันบ้างดีกว่า พี่พลจะปั้นเป็นเบคอนก่อนครับมาผสมสีกันก่อนสีที่พี่พลจะผสมนะครับเป็นสีอะคริลิกครับค่อยๆผสมทีละนิดนะครับ นี่เริ่มจากเหลืองนิดนึงแบบนี้ไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็แดง แล้วก็สีน้ำตาลครับ น้องๆก็ผสมให้เข้ากันเลยครับ พอเราบิดไปเรื่อยๆเนี่ยสีจะเข้ากันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็จะขยำให้สีอะคริลิกนะครับกับดินไทยของเรา เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนี่ประมาณนี้ได้แล้ว นี่นะครับเริ่มจากปั้นให้แบนๆแบบนี้ คลี่ให้พอประมาณนะครับ แล้วก็นำดินไทยสีขาวมาดินไทยสีขาวนะครับปั้นให้เป็นเส้นเหมือนกันให้เป็นเหมือนลายของมันหมูเส้นนี้นะครับไม่ต้องขนานกับตัวชิ้นก็ได้ แล้วค่อยๆยืดครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดแบ่งทีหลัง ที่เราปั้นที่เหลือเมื่อกี้นะครับพี่พลจะนำมาผสมกับสีขาวแต่จะไม่ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็ดึงออกมาเลยครับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ บีบีด้วยนิ้ว นี่ครับเท่านี้ก็ได้เป็นหมูสไลด์แล้วทำอย่างนี้ให้ได้หลายๆชิ้นเลย ขาดไม่ได้ตอนกินหมูกระทะอีกหนึ่งอย่างก็คือผักนั่นเองพี่พลขอเริ่มด้วยผักที่พี่พลชอบกินนะครับก็คือผักกาดขาวนั่นเองผสมสีเขียวอ่อนเข้าไป พี่พลจะปั้นเป็นใบๆนะครับ มันจะไม่ใช่ทรงกลม มันจะลักษณะประมาณนี้ แล้วก็เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้ใบแล้วนะครับ เหลือก้านของผักกาดขาวครับ ก้านครับจะใช้เป็นสีขาว แล้วก็ปั้นไว้หลายๆใบเลยครับ นี่นะครับที่พลปั้นและแห้งแล้ว เดี๋ยวพี่พลจะมาจัดชุดหมูสุดคุ้มชื่อว่าชุดสอนศิลป์สุขใจเอ็กซ์ต้าสุดคุ้มครับ นี่เท่านี้ครับก็เสร็จแล้วชุดหมูกระทะของเรา ถ้าน้องๆคนไหนปั้นจนชำนาญปั้นจนเก่งแล้วนะครับ น้องๆก็ฝึกปั้นให้เล็กลงกว่าเดิม เพื่อท้าทายความสามารถ หรือว่าจะปั้นให้มีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น
โอ้ใช้ได้เหมือนกันนะ
อืมน่ารักมาก
เออปั้นตัวกระจิ๊ดเดียวเป็นหมูกระทะอะไรคือตอนแรกผมยังยังรู้สึกแบบเออเขาจะออกมาเป็นยังไงแต่ออกมาเป็นหมูกระทะที่เออดูก็เข้ากันดี
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เออถึงมันจะแบบว่ามีมีร่องรอยของการใช้แบบบิดเบี้ยวอะไรนิดหน่อยแต่ว่าพอโดยรวมแล้วแบบโอ้
เอ่อ มีความน่ารัก
มีความน่ารักยาวไปถึงการ
ทำห้องครัวจิ๋วใช่เท่มาก
การทำ โอ้โห นี่นี่ต้องต้องแบบต้องยกนิ้วให้จริงๆนะ
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆขายได้เลยนะ เพราะว่ามีมีกลุ่มคนที่ชอบของจิ๋วบ้านตุ๊กตาอะไรเงี้ย
โอ้
miniature หรือศิลปะของจิ๋วเนี่ยก็มีหลายแขนงนะครับตั้งแต่วาดปั้นหรือว่าออกแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอาหารก็มีนะ
ใช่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 ก็จะเป็นศิลปะชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มีมีหลายแบบผมยังเคยเห็นตอนเด็กเลยที่เขาทำเรือที่อยู่ในขวดแก้วอ่ะ
โอ้โหนั่นนั่นเจ๋งจริง
เออ ใช่เป็นเรือจิ๋วแล้วเขาต้องคีบชิ้นส่วนต่างๆเพื่อเอาประกอบเรือในในขวดแก้วอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ดูเผินๆนี่เหมือนกับว่ายกแก้วออกไปก่อนแล้วก็ทำวางเรือลงแล้วก็ครอบแก้วไม่ใช่แล้วปากขวดเล็กกันนิดเดียวนะต้องมีอุปกรณ์ที่แบบว่าไปประกอบอยู่ข้างใน
ใช่ เล็กมาก ใช่ ของจิ๋วจริงๆมันกับงานศิลปะมันก็เคียงคู่กันอยู่แล้วเราเพราะบางอย่างการวาดรูปหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ขนาดของจริงอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าของจิ๋วเนี่ยเขาก็ทำให้มันเล็กกว่าปกติอีกอะไรเงี้ย
อืมใช่ถึงจะทำเหมือนแต่พอมันดูสัดส่วนที่เล็กลงเนี่ยมันเลยดูน่าสนใจมากขึ้น
ใช่ ใช่ซึ่งการทำของจิ๋วเนี่ยเขาก็ต้องอ้างอิงกับกับสัดส่วนจริงๆนั่นแหละแค่เทียบสเกลให้มันเล็กลงอย่างเช่นแบบอ่าถ้าของจริงตัว
อ่าใช่ proportion
โต๊ะอ่าต้องสูงเท่านี้ร้อยร้อยยี่สิบเซนจากพื้นประมาณนี้
อืม ครับ
ของจิ๋วถ้าเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบอัตราส่วนว่าหนึ่งต่อเท่าไหร่อ่าหนึ่งต่อืสิบลงไปก็เป็นสิบสองเซนอะไรอย่างเงี้ย
อ ม เออเหมือนเหมือนวาดแบบแปลนถาปัตย์เลย
ใช่เลย ซึ่งของจิ๋วก็จะมีอีกว่าเอ้ยสเกลโดยรวมอาจจะเหมือนของจริงแต่อันนี้อยากจะให้มันดูใหญ่กว่าปกติเพื่อเป็นจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ยต้องเทียบสเกลเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ๆเหมือนรูปปั้นอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยจะเป็น
ใช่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 
หนึ่งจุดห้า เท่าหรือ
ใช่
สอง เท่าก็แล้วแต่ว่าอยู่
อยู่ใช่เพราะว่าถ้าเราจะปั้นยกตัวอย่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ
ระยะไหนของคนดู ครับ
รูปที่เกิดขึ้นที่เป็นทหารทำอิริยาบถต่างๆ
อ่ารอบๆนั้น
จริงๆแล้วก็ ดูไกลๆก็เออสมส่วนเนาะแต่จริงๆแล้วมันขนาดจะใหญ่กว่ามนุษย์จริงเพราะว่าเพื่อเพื่อที่เวลาคนมองเขามองจากระยะไกลใช
ใช่ อา อา มันจะได้เห็นชัดๆอืมแต่ทุกอย่างถ้าปืนเปินอะไรตรงนั้นก็จะเป็นแบบขนาดให่ญ่ขึ้นตามสัดส่วนที่เกิดขึ้น
่ ใช ใช่ครับ
ครับผม ไปดูเมนูที่สองของเราครับเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนสัดส่วนมนุษย์จริงๆละ
ครับผม ใช่ เพราะว่าทำเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอ ร์แต่ความน่าสนใจเนี่ยคือเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่
อืม
จากคนที่เขาศึกษาสัดส่วนการทำเฟอร์นิเจอร์เลยว่าต้องทำสูงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เพื่อทำขายจริงๆครับผมกับรายการลุยไม่รู้โรย
อืม อืม ครับผม
Super Active ครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านดอนชาติอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เจอแต่ไม้ไผ่โน่นก็ไม้ไผ่นี่ก็ไม้ไผ่นั่นก็ไม้ไผ่ก็เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาเป็นแหล่งผลิตสินค้าจากไม้ไผ่อันดับต้นๆของภาคอีสานเลยแหละครับและคนที่ทำเนี่ยก็ยังเป็นคนวัยเกษียณอีกด้วย และไม้ไผ่ที่ดูแสนจะธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละครับที่ลุงชวนกับป้าปิ่นใช้ก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันกว่า ยี่สิบ ปี แม่ปิ่นสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
กำลังดูแลสินค้าอยู่เลยเหรอครับ
จ้ากำลังเตรียมของจะขึ้นของส่งให้ลูกค้าค่ะ
อ๋ออย่าบอกนะว่าที่วางๆอยู่นี้มีเจ้าของหมดแล้ว
จ้ามีหมดแล้วค่ะเขาเอาจะออเดอร์จองหมดแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้ โหแล้ววันนี้ผมจะได้กลับบ้านไปบ้างไหมเนี่ย
ก็ถ้าไม่สั่งก็ไม่ได้เลย เพราะว่าออเดอร์เขารับไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อ แม่ครับผมเข้ามาเนี่ยตอนนี้เห็นมีแต่พวกแคร่แล้วก็ซุ้มเป็นกระท่อมเล็กๆใช่ไหม
จ้า จ้าก็
ปกติแล้วขายมีอะไรบ้างครับ
ก็มีเคาน์เตอร์มีบันไดมีไอโซฟา
โอ้
มีอะไรมีทุกอย่างนั่นแหละมีชิงช้ามีอะไรหมด
ครับ คุณป้าครับอยากรู้ว่าครับว่ากว่าที่จะมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรตั้งแต่ไปเลือกไม้เลยใช่ไหม
จ้าไม้พอมาถึงเราก็ต้องแยกแยกคัดว่าไม้ตัวนี้จะทำอะไรไม้ตัวนี้จะทำอะไรต้องขั้นตอน
อ๋อ ไม้แต่ละแบบก็เหมาะกับเฟอร์นิเจอร์ที่แตกต่างกันไป
จ้าถ้าออเดอร์เข้ามาบอกว่าจะต้องการแบบนี้แบบนี้เราทำให้ได้
จุดเริ่มต้นของเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นั้น เกิดมาจากสวนไม้ไผ่เล็กๆ ที่ป้าปิ่นกับลุงชวน ร่วมกันปลูกมาหลายสิบปีครับ
อ๋อ ป่าไผ่ อันนี้คือไผ่ที่เราจะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ต้องต้องต้องเลือกเอาว่ามันสองปีขึ้นไปถึงจะทำได้
สองปีขึ้นไป
จ้า
คุณผู้ชมรู้ไหมครับ กว่าจะนำไม้ไผ่แต่ละลำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆ แบบนี้ ป้าปิ่นกับลุงชวนจะต้องคัดเลือกไม้ สังเกตเนื้อไม้ ดูสีของไม้ไผ่อย่างละเอียด ซึ่งสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และคำนึงถึงคุณภาพของชิ้นงานครับ
แต่ละขนาดเนี่ยมันแยกออกไปทำเฟอร์นิเจอร์แตกต่างกันเหรอครับ
ครับ ตัวหนึ่งมันจะใช้ไม้เล็กไม้ใหญ่
อ๋อ
แล้วแต่ขนาดมัน
ครับ
เราต้องเลือกขนาดมาก่อน เราจะใช้อะไรทำอะไร
อืม ครับ
แต่ละอย่าง
อืม
ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่
อย่างวันนี้ที่คุณลุงชวนจะทำให้ผมจะทำอะไรให้ดีครับ
ทำเก้าอี้เล็ก ธรรมดามันเขาจะทำเป็นชุด นี่จะทำตัวเดียว
ครับ
ในการทำเฟอร์นิเจอร์ของคุณลุงกับคุณป้า ไม่ได้ใส่ใจแค่ขั้นตอนการทำเท่านั้นนะครับ แต่ป้าปิ่นกับลุงชวนยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ให้คงอยู่ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้คุณลุงกับคุณป้าก่อร่างสร้างตัวมาได้
เสร็จแล้วครับ และนี่คือเก้าอี้ลุยไม่รู้โรย
ลุยไม่รู้โร ย
โอ้โห
เยี่ยมมาก
เออศรัทธาชื่นชม
อันเนี้ยคือเหมือนยกตัวอย่างได้เลยนะว่าการทำงานหรือการทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องศึกษาจริงๆใช่ครับเพราะว่ามันต้องอิงกับสรีระคนจริง
ใช่ จริงๆเฟอร์นิเจอร์ยากมากเลยนะ แล้วก็เป็นสรีระที่แบบเหมือนจะต้อง common กันด้วยเนาะคือบางคนสูงบางคนตัวเล็กกว่าอะไรเงี้ยจะต้องนั่งเก้าอี้ตัวนั้นได้เออ
ๆใช่ครับ ใช่ ต้องเป็นเก้าอี้ที่สมมุติทำเก้าอี้ก็ต้องแบบ universal นะคือใช้ได้กับทุกคน
เออ แล้วเคยนั่งเก้าอี้ที่แบบว่าขอบเก้าอี้ชนตรงขาก็จะนั่งไม่สบายเออเขาก็ต้องมีการแบบทดลองใช่ไหมครับศึกษาทดลองแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ แล้วเก่งตรงที่ลุงเขาอะไม่ได้เรียนจบออกแบบมานะแต่เขาก็ต้องฝึกแรกๆเขาก็คงแบบทำออกมาแล้วก็มาลองดูว่าแบบเอ้ยบางอันมันก็เขาคงไม่ได้ทำถูกต้องตั้งแต่แรกหรอกแต่ก็ต้องมีการลองผิดลองถูกแก้แบบปรับแบบ
แล้วก็ ใช่ อืม ใช่ ไม่ยอมแพ้
ใช่แล้วซึ่งเอาจริงๆน้องๆถ้าสนใจเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายกว่าเดิมง่ายกว่าตอนคุณลุงเขาออกแบบใหม่ๆด้วยซ้ำเพราะว่าก็จะมีทฤษฎีหรือการสอนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเราสนใจลองไปศึกษาได้เลยตามอินเทอร์เน็ตเยอะมากว่าเก้าอี้ที่ที่สมมติเก้าอี้นั่งทานข้าว
อืม อืม search เลย อืมสูงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ควรจะสูงเท่าไหร่อ่า
ใช่เก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีขนาดมาตรฐานอยู่เพราะว่าโต๊ะแต่ละที่เนอะเราก็ไม่ได้ซื้อจากที่เดียวแล้วซื้อเก้าอี้พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นโต๊ะมันก็จะมีขนาดมาตรฐานโต๊ะกินข้าวจะมีขนาดมาตรฐานว่าสูงเท่าไหร่เก้าอี้ดังนั้นความสูงแม้หน้าตาจะไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยมันจะใช้กันได้
อ่าใช่ อ่า ใช้กันได้ ใช่ถ้าเราแบบว่าเก้าอี้ทานข้าวก็จะเป็นคล้ายๆกันเนาะเก้าอี้ทำงานก็จะคล้ายๆกันไม่ถึงความสูงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเดี๋ยวนี้มันมีทฤษฎีออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ไปดูเมนูที่สามครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูการออกแบบพื้นที่เล็กๆให้กลายเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ได้จริง
ครับ อ่ะ อ๋อ
โอ้โหจะดูว่าการใช้พื้นที่เนี่ยชาญฉลาดแค่ไหน
อืมอืม
ครับผมกับรายการดูให้รู้ครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองโตเกียวเลยนะฮะแล้วรู้ครับว่าที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ทองคำราคาแพงมากคนที่อยากจะมาอยู่ที่นี่ต้องจ่ายเงินค่าเช่าบ้านในราคาที่แพงแต่เขามีวิธีการนะฮะทำให้อยู่บ้านแคบๆแต่รู้สึกสบายข้างในจะเป็นไงไปดูให้รู้กันดีกว่า ดูดูเหมือนแคบแต่มันกว้างนะดูดิฮะห้องเก้าตารางเมตรมีแค่นี้เหรอแล้วเตียงอยู่ที่ไหนนี่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็นั่งได้สบายอยู่นะไปดูข้างบนกันดีกว่า โอ้กว้างพอสมควรนึกว่าแคบนะใช้ได้เลยอ่ะมันเป็นห้องเล็กๆอีกห้องได้เลยนะเนี่ยแล้วก็มีที่วางของได้ด้วยนะเวลานั่งเป็นไงฮะไม่ไม่ติดหัวด้วยโอ้ดูจากข้างบนลงข้างล่างก็ดูกว้างนะนี่ครับนอนเป็นไง โอ้สบายเลยนะเนี่ยถ้ามีโปรเจคเตอร์ดูทีวีกันดูตรงนี้ได้เลยนะเพราะข้างบนเขาบอกว่าพื้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตารางเมตรก็ใหญ่พอสมควรเลยแล้วข้างบนนี้เวลาเราจะปิดไฟก็ปิดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะปิดปุ๊บก็ปิดทั้งห้องเลย
ห้องดูน่าอยู่จริงๆนะคะ ไม่เอี่ยมเลย เพราะบริษัทที่สร้างเขาทำตั้งแต่ซื้อที่ดิน ออกแบบห้อง ซึ่งเน้นว่าต้องขนาดเล็กเท่านั้น แล้วก็หาผู้เช่า เจ้าของกิจการเก่งมากเลยนะคะ
ผมว่าพื้นที่นี้สามารถเต้นแอโรบิกได้นะเนี่ยในเมืองโตเกียวที่ราคาแพงผมว่าตรงนี้เขาใช้พื้นที่จับจ่ายใช้สอยได้ดีพอสมควรซึ่งเมื่อเทียบกับราคาแล้วจะอยู่ในราคาที่ค่อนข้างถูกธรรมดาพื้นที่เท่ากันราคาจะแพงกว่านี้เยอะครับพื้นที่ตรงนี้มันแคบก็จริงนะครับแต่ว่าทำไงให้เรารู้สึกไม่คับแคบไม่แออัดนะก็คือ สร้างความสูงเพดานนี่คือ สามจุดห้า เมตรถ้าเรื่องการตากผ้านะครับข้างนอกไม่มีราวตากผ้าใช้ตัวนี้ ปื๊ดนี่ฮะเป็นการตากผ้าได้ครับ ขึงไว้ด้านนู้นนะครับพอขึงไว้ก็จะมีการตากผ้าได้ครับอยู่หลังตู้นะฮะนี่เป็น model room ธรรมดาแล้วจะไม่มีตู้นี้ครับถามว่าบันไดนี้เก็บได้ไหมนะฮะบอกว่าเก็บได้ในกรณีที่เราจะไม่ต้องการมีตู้ก็เอาตู้ออกแล้วก็เอาบันไดนี้ไปพาดด้านนู้นแทนก็จะดูกว้างขึ้นคุณก็จะเลือกดูว่าจะเอาบันไดพาดไว้ตรงนี้หรือจะเอาตู้ออกแล้วไปวางบันไดพาดด้านนู้นนะก็เลือกได้แต่พูดถึงการวางตู้ดูดิฮะโอ้โหวางของได้เยอะมากนะเนี่ยหนังสือกี่เล่มอ่ะ
ถามว่ามีคนมาดูห้องแล้วบอกว่าเล็กไปอยู่ไม่ได้หรือไม่ มีแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้วยข้อห้ามบางอย่าง เช่น ต้องอยู่อาศัยคนเดียวเท่านั้น ถ้าใครมีแฟนก็ต้องตกไปค่ะ ดังนั้นก็เป็นการเจาะกลุ่มคนโสดไปด้วยเลยนะคะ แต่มีของแถมให้ไม่เหงาจนเกินไปด้วย ฟรี Wi-Fi ค่ะ
ห้องครัวเป็นยังไงนี่ห้องครัวเป็นอย่างนี้ก็เล็กๆนะครับจะดูดิครับกระทัดรัดวางตู้วางอุปกรณ์ได้นี่คือเตาที่ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับสามารถเปิดความร้อนได้เลยและนี่ก็คือที่เก็บของได้อีกแล้วก็ตู้เย็น ห้องอาบน้ำอยู่นี่ไม่มีที่แช่น้ำที่เขาทำวิจัยมาแล้วคนวัยรุ่นไม่ค่อยแช่น้ำไม่ต้องใช้พื้นที่แช่น้ำแบบนี้ก็โอเคฝักบัวก็เป็นแบบเหล็กสามารถปรับองศาได้ที่อาบน้ำเป็นอย่างนี้แล้วห้องน้ำล่ะนี่ครับอยู่ข้างๆนั่นหมายถึงอะไรครับเขาสร้างห้องน้ำกับห้องอาบน้ำแยกกันนะเขาใส่ใจขนาดนี้นะธรรมดาจะเป็นที่เดียวกันเออเจ๋งเลยสามารถนั่งแล้วนะครับมีดูนะฮะมีที่ดูดลมมีปุ่มล้างให้อัตโนมัติเลยที่ผมชอบคือเล็กก็จริงแต่ใส่ใจระหว่างห้องอาบน้ำกับห้องน้ำแยกกันกว้างกว่าที่คิดแล้วก็คุ้มกว่าที่คิดนี่แหละครับเป็นที่ต้องการของวัยรุ่นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทึ่งเลย
อันนี้ตอบโจทย์เรื่องขนาดและสัดส่วนได้ดีจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะว่า เออทุกอย่างนะโดนเหมือนแบบว่าบีบด้วยปัจจัยต่างๆว่าเอ้ยพื้นที่มันน้อยแต่ว่าก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ได้จริง
อืม
สัดส่วนทุกอย่างมันคือมินิมัมของการใช้ชีวิตแล้ว
ใช่
<laughs> อย่างห้องที่เล็กมากแต่สุดท้ายมันใช้ชีวิตได้จริงอย่างเออชักโครก
ทุกฟังก์ชันอยู่ในนั้น
ใช่
อืม
ทุกอย่างใช้ได้จริงแม้จะเล็กที่สุดแม้จะเป็นขั้นต่ำของพื้นที่ที่ได้ใช้ที่สุดแต่ว่ายังใช้ได้
อืม ใช่ แต่มีมีความฉลาดในการในการผสมผสานนะในการทำเขาเรียก
ใช่
intersect ตัว space ให้มัน
อืม
อะไรที่แบบว่าตรงไหนว่างอยู่ปุ๊บจัดอีกฟังก์ชันหนึ่งใส่เลย
จัดเข้าไป แล้วอันเนี้ยมันฉลาดและน่าสนใจตรงที่การที่ใช้ของ แบบเนี้ยเพื่อให้ใช้ได้อะเพื่อให้ใช้ได้ดีที่สุดแต่ในพื้นที่น้อยที่สุดเนี่ยมันก็ดีในระดับหนึ่งแล้วแต่อันเนี้ยดีตรงที่มันดูสวยด้วยอ่า
อืม อ๋อเพราะมันเป็นของใหม่แหละอ่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอมันเป็นข้อจำกัดแบบนั้นนะเรื่องพื้นที่เนี่ยคนที่ใช้ชีวิตที่นั่นน่ะ
ใช่มันดูน่าสนใจ อืม
ก็ต้องยอมรับในข้อจำกัดสักอย่างอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้เรื่องบันได
ใช่ ใช่
บันไดคือเขาไม่สามารถที่จะแบบว่าวางไว้ตรงนั้นที่เดียวได้แล้วถ้าเกิดจะใช้ตู้ให้มีประสิทธิภาพก็ต้องยกบันไดออก
ใช่ บันได ใช่
อะไรอย่างนั้นก็ต้องมีข้อจำกัดบางอย่างที่คนอยู่ต้องได้อยู่แล้ว
ใช่ หรือว่าอยากได้บันไดแบบแปะไปเลยก็ต้องไม่มีตู้อ่า
อ่าประมาณนั้น
ก็ต้องเลือกกันก็เขาก็เลือกตั้งตั้งแต่เลือกห้องแบบนี้แล้วแหละเพราะว่าถ้าถ้าอยากได้ห้องที่ใหญ่ใช้ชีวิตปกติอะไรก็ต้องอยู่ไกล
อืม ใช่ด้วยราคาพื้นที่ด้วย
อยู่ ใช่แต่ว่าถ้าอยากได้ห้องที่ใกล้ที่ทำงานหรือว่าเดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเจอห้องที่นั่นแหละจิ๋ว
ญี่ปุ่นจะมีจะมีความเข้มข้นของของเรื่องที่เราพูดกันอยู่เนี่ย
ใช่
มาก
ใช่ครับ
ผมเคยไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็ใช้ชีวิตที่นั่นอยู่เป็นเกือบปีเลยครับ
อืม
แล้วห้องที่เห็นอยู่เนี่ยคือผมไปอยู่ห้องเก่าเดี๋ยวเขียนให้ดูได้ไหมว่าการ intersect ของ space เนี่ยมันยังไงโอ้โหเท่มากตรงที่
ครับผม
ความความเล็กนะแต่แต่รู้สึกยอมรับที่ที่เขาทำอย่างนี้ คือรับได้ว่านี่เป็นกำแพงห้องเหมือนจะใหญ่ ของสองห้องนะครับ ห้องผมเนี่ยจะเป็นเตียงที่ ที่ชิดผนังเลย
อืม
นี่เป็นเป็นหมอนนะฮะ มองจาก front view แล้วเขาก็จะมีตู้ตรงเนี้ย
อ่า
สำหรับ สำหรับของผมอะ่ะ
อ๋อเจาะเข้าไป
มันเจาะเข้าไปแล้วเป็นประตูเปิด ประตูเปิดซึ่งซึ่งต้องเปิดผ่านเตียงเนาะมันเป็นประตูไม้ที่ที่ถ้าเกิดคือดีๆที่สไลด์เราต้องอยู่บนเตียงเราถึงจะเก็บของได้
อ่า อ่า
ผมก็โหวางวางกระเป๋า luggage ได้สบายเลยครับ
อืม
ได้ซ้อนกันอย่างนี้เลยครับ แต่ทีนี้อีกห้องหนึ่งอะครับ เขาก็จะมีเตียงที่ลอยขึ้นมาอยู่
อ๋อสูงขึ้นกว่าเดิม
สูงขึ้นกว่าเดิม แล้วเขาก็จะมี ขาเตียง ที่สามารถจะเป็นตู้ลึกเข้าไปอย่างนี้ได้เลย
อ๋อ
แสดงว่าเขาก็เก็บของอยู่ใน space ของห้องผม ผมก็เก็บของใน space ของห้องเขา
อ่า ใน space ของ
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นกำแพงใหญ่ๆ
เออ
อ๋อ
เออแต่ก็เดาว่าเออตรงที่เขาเจาะอะครับจะไม่ใช่ตรงส่วนของคานอ่าเพราะมันไม่งั้นมันจะรับน้ำหนักไม่ได้
ครับ อืม ใช่ นี่ก็จะเป็นแค่
ใช่
partition แหละเออ
ใช่เป็น partition อาจจะเป็นว่าเดาว่าเขาคงทำห้องใหญ่มาก่อน
อ่า
แล้วก็ซอยห้องย่อยๆ
ใช่
ใช่แล้วดังนั้นเออตรงที่เป็นกำแพงหรือ partition ที่กั้นระหว่างห้องเนี่ยเขาสามารถเล่นลูกเล่นอะไรกับเขาได้
ใช่ แล้วอย่าให้เดา เพราะว่าตรงนี้คือตัวผม ที่ตรงนี้เป็นโต๊ะ ทำงาน
อืม
ซึ่งเก้าอี้กับตัวผมจะซ้อนกันอยู่
อืม
คือจะไม่มีที่ว่าง ก็มีแค่นี้จริงๆ ห้องก็มีแค่นี้ จบ
ดีนะเขายังมีเตียงให้คุณเขาไม่ให้คุณไปนอนอยู่ในเสา <laughs> นอนอยู่ในกำแพง
<laughs> นี่ที่ว่านี้นี่คือตู้เย็น
เออ
ตู้เย็นที่อยู่ข้างเตียงแล้วไมโครเวฟอยู่ข้างบน มีแอร์ซึ่งเป็นฮีเตอร์อยู่ข้างบน
อืม
หน้าต่างอยู่ตรงหัวเตียงแค่นั้น
โอ้โหพื้นที่มีจำกัดจริงๆซึ่งห้องครูพี่เบิร์ดอยู่นี่ใช่ไหมครับ
จึงกันจริง ครับ
จริงๆผมนอนอยู่ใต้เตียงครูพี่เบิร์ดมาตลอด
<laughs> โดราเอมอน
ผมนอนอยู่ตรงนี้
อะไร
ผมก็ว่าได้ยินเสียงกลทุกวัน เพราะว่าผมไม่ได้นอนบนเตียงเพราะว่าบนเตียงผมเก็บของเออก็เลยมานอนตัวเองอยู่ในตู้ดีกว่า
อ๋อ ดีครับ มาแนะนำศิลปินกันครับ
ครับ
วันนี้ผมจะแนะนำคุณเคนจิเป็นชาวญี่ปุ่นที่เขาสร้างผลงาน
อืม ครับผม
miniature นี่แหละ
อืม
เป็นผลงานเอ่อเหมือนกับทำห้องทำ interior ทำเหมือนเหมือนสถาปัตยกรรมภายในนะฮะ
อ่า อ่าใช่
แล้วก็ภายในกล่องอีกทีหนึ่งแต่กล่องที่เขาเอามาทำเนี่ย
ใช่
อันแรกสุดที่เขาแบบได้ inspiration คือกล่องใส่เส้นสปาเกตตี้
อืม
ซึ่งกล่องใส่เส้นสปาเกตตี้เนี่ยคือเขาจะมีเจาะช่อง
อืม
แล้วก็มีพลาสติกหุ้มอยู่แล้วมีเส้นอยู่ข้างในเพื่อจะได้เห็นตัวเนื้อเส้นนะครับ พอเส้นออกหมดแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันเหมือนกับมีจังหวะให้แสงผ่านในช่วงช่องว่างนั้นพอดี
อืม อ่า
เขาก็เลยรู้สึกว่า
มันเหมือนเป็นห้องที่มีสเปซที่แสงผ่านได้
เอ่อ ใช่ เหมือนเหมือนกับโรแมนติกดีเนาะถ้าเกิดมีแสงผ่านตรงนี้แล้วก็มันคงสวยถ้าเกิดเราเอามาจัดเป็นห้อง
อ่า
เขาก็เลยอยากให้คนอื่นเห็นด้วยว่าแสงในเนี้ยในกล่องเนี้ย
อืม ที่เขาสังเกตมาเนี่ยที่มันสวยเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เขาก็เลยทำการแบบจัดหรือว่าสร้าง
ทำเป็นห้องจิ๋วอะ
ใช่ห้องจิ๋วที่อยู่ในกล่องอีกที แล้วก็เป็นการบังคับให้มองจาก
ในมุมมองที่เขาที่เขามองใช่
ปากกล่องนี่แหละ ใช่เพราะยังไงกล่องพวกนี้เนี่ยมันก็เปิดอยู่ฝั่งเดียวเนาะเราไม่สามารถมองทางอื่นได้ก็ต้องมองฝั่งเดียวกับที่เขาอยากให้มอง
อืม แล้วเขาก็จะมีแบบทำเป็นลูกกระตาอ่าแล้วก็ทำห้องข้างในแล้วก็ให้ผ่านมองผ่าน
อืม
ลูกตาตรงลูกตาดำอย่างเงี้ยมองเข้าไปเหมือนการแอบมองอะไรสักอย่าง
อืม ซึ่งก็เป็นวิธีการเดียวกันคือบังคับให้มองผ่านจุดที่เขาอยากให้มอง
ใช่ ใช่
อืมแล้วมีทำแกลเลอรี่ของตัวเองในกล่อง
ใช่ ใช่ เป็นแบบว่า Inception เนอะเป็นแกลเลอรี่ของงานศิลปะที่อยู่ในงานศิลปะจิ๋วอีกทีหนึ่ง
อา
โดยสรุปแล้วผลงานของศิลปินท่านเนี้ย
ครับ
นอกจากการที่เขาทำของจิ๋วที่แบบเหมือนจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลักๆของเขาก็คือการเหมือนบังคับให้ผู้ชมผลงานเขาเนี่ยต้องมองผ่านมุมมองที่เขาแบบตั้งใจเพื่อให้ผู้ชมมองเท่านั้น อย่างเช่นแบบเฮ้ยต้องมองผ่านมองแบบนี้ต้องก้มลงมาดูแบบนี้หรือว่าถืองานขึ้นมาดูในองศานี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนงานประติมากรรมชิ้นใหญ่ที่แบบเอ้ยเราสามารถเดินวนดูมุมไหนก็ได้ใช่
อืม อืม อา ได้หลายๆมุมเออ
แต่อันเนี้ยเป็นชิ้นจิ๋วที่บังคับด้วย เพราะชิ้นจิ๋วที่อื่นอาจจะเดินดูดูจากมุมไหนก็ได้แต่ของเขาเนี่ยต้องดูจากนี่ช็อตนี้เท่านั้น
ใช่ อืม ก็ครบกับเมนูวันนี้แล้วนะครับตั้งแต่เรื่องสัดส่วนเรื่องของเล็กเรื่องสัดส่วนการใช้งานจริงแล้วก็กลับมาของเล็กอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ อืม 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 อืม
แล้วก็การใช้พื้นที่ใช่ไหมครับโอ้โหหลากหลายมากทีนี้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยจริงๆมันกระจายอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะเราสามารถจะ
ใช่
search หาได้
ใช่ครับ
แล้วก็นี่แค่เป็นจุดเริ่มต้นที่น้องๆสามารถเอาไปเพิ่มเติมหรือสนใจก็ไปต่อยอด
อืม ใช่ ใช่
แล้วมาดูกันว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะมีเมนูอะไรที่สนุกๆและก็น่าสนใจให้น้องๆกันอีกครับ
ครับผมกับรายการ
กับรายการ
Art Cafe
คาเฟ่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ